ทำนายความฝันเกี่ยวกับผ้าเช็ดตัวนะคะ ฝันเห็นผ้าเช็ดตัวนะคะ แปลว่าให้ระวังอาการเจ็บไข้ได้ป่วยเล็กๆน้อยๆ เป็นอาการป่วยเล็กๆน้อยๆ เป็นหวัดผื่นขึ้น เป็นสิวนะคะ ฝันเห็นผ้าเช็ดตัวเนี่ยจะเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บ ฝันว่าคนอื่นนำผ้าเช็ดตัวของคุณน่ะไปใช้ แปลว่าจะหมดเคราะห์ค่ะ ท่านจะหายจากอาการเจ็บไข้ได้ป่วยที่เป็นอยู่ ฝันว่านำผ้าเช็ดตัวมาเช็ดหน้า ให้เตรียมรับทรัพย์นะคะ จะได้เงินแบบฟุกๆ ฝันเห็นผ้าเช็ดตัวหลายๆผืนนะคะ แปลว่าจะบรรลุในงานที่วางแผนเอาไว้ ฝันเห็นเด็กๆ เด็กเล็กๆ ใช้ผ้าเช็ดตัว ท่านจะมีความสุขในด้านความรักนะคะ เลขนำโชค ศูนย์ ศูนย์ สอง หก ศูนย์ สอง หก